มาดูตำนานไหล่หลุดแต่ลุยจนคู่ต่อสู้แขนหักครับ เป็นการเจอกันระหว่างศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชคครับ กับเพอร์รี่อูเบดาชาวเนเธอร์แลนด์ ผู้ช่ำชองในการฝึกเทควันโด คิกบ็อกซิ่ง และก็มวยไทยด้วยนะครับ โดยศึกครั้งนี้ครับเกิดขึ้นในวันที่ 5 ธันวาปี 1999 ครับ มาดูว่ามันเป็นจังหวะไหนฮะ จังหวะนี้พลิกลงไปครับ แหม นี่เป็นเหตุการณ์ในยกที่ 2 เลยนะครับ แล้วดูครับ หัวซ้ายครับแข้งมาครับ แล้วนี่ครับ คุณศักดิ์มงคลเขามีอาการครับ มีอาการที่แขนซ้ายครับ แขนซ้ายน่าจะเคลื่อนหลุดนะครับ ครับ อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ครับ โอ้เสียหลักลงไปก่อนฮะเพอร์รี่อูเบดาครับ ดูครับ แกมีอาการครับ โอ้แล้วมีความช้ำเลือดขึ้นมาเลย เห็นชัดเจนครับ แข้งมาแข้งคืนครับ จับไปหัวแข้งซ้ายสูงโอ้ยเกือบตกเวทีครับ ระวังครับ นี่ครับ แม่ครับ งานครั้งนี้จัดขึ้นที่สนามหลวงครับ รัดเอาไว้ก่อนครับทางด้านของศักดิ์มงคลกรรมการเข้ามาแยกครับ เอาละฮะแหมแล้วแกก็ทนนะครับ แขนหลุดแต่ยังทนอยู่ไหล่หลุดยังทนอยู่นะครับ ล็อกเอาไว้ครับถ่วงเวลาไว้ก่อนฮะ แยกออกมาครับกรรมการ เข้าหาครับเพอร์รี่ครับเตะ2จังหวะครับสับโชยกระโดดเข่าลอยครับศักดิ์มงคล ขึ้นมาครับ เข้าขึ้นมาอูเบดาเข้าซ้ายมาอูเบดา กรรมการแยกออกมาครับ เข้ามาถีบขวาหน้าดักไว้ก่อนฮะศักดิ์มงคล เพอร์รี่เดินเข้ามา ยังไงครับ นี่ครับหัวซ้ายก่อนครับ หัวซ้ายซ้ำครับ หัวซ้ายอีกทีครับ แล้วหมดยกครับ แม่เรามาดูภาพครับ นี่ครับ ตอนที่แกมีอาการครับ นี่ครับ หัวไหล่เคลื่อนน่าจะหลุดครับ dislocate shoulder ไหล่หลุดครับผม แต่แกยังสู้ต่อครับ ไม่ได้ขอยอมแพ้ครับ นี่ครับที่วงไว้ในวิดีโอคือชัดเจนครับ แหม แล้วดูครับคือมีอาการชัดเจนครับ แล้วแกก็ยังสู้นะฮะ เนี่ยตามที่วงไว้เลยครับ แล้วมาดูต่อในยกที่3ครับ แหมยังมีอาการอยู่ครับอุ้ยโดนแข้งขวาก้านคอแต่ยังทนอยู่ได้ครับ เดินเข้าหาครับอูเบดาอูเบดาเข้ามาครับ1 2 3ครับ แล้วตามด้วยโอ้ยกรรมการต้องนับครับ แหมกรรมการต้องนับครับ เพราะว่าโจมตีไปโดนไหล่ที่มีอาการอยู่นะครับ แล้วแกมีอาการกรรมการต้องนับครับ แม่ครับ เดินเข้าหาครับเพอร์รี่เข้ามาซ้ายมาซ้ายคืนครับมาครับซ้ายไปอุ้ยหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งครับแหมจังหวะรัวอาวุธเข้าใส่ครับเอาล็อกไว้ก่อนครับล็อกตีเขาครับอูเบดา ศักดิ์มงคลช่วงนี้นี่อยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะครับ แหมเข้าหาครับ พยายามจะปิดบัญชีได้เจอแข้งซ้ายคืนไปจากศักดิ์มงคล เก็บออกมาครับแข้งมาครับจับเกี่ยวไว้แล้ว เทลงไปครับลงไปทั้งคู่เลยฮะ แหม ตอนนี้ต้องลุ้นครับ แม้ว่าแกจะแก้เกมยังไงแกจะพาตัวเองไปจนถึงยกสุดท้ายยังไงครับเทลงไปก่อนครับ ตัดกำลังคู่ต่อสู้ไปก่อนครับผมจังหวะนี้ครับ เข้ามาครับแข้งซ้ายครับ แล้วรัดเอาไว้ครับเข่าซ้ายอุเบดาเข่าซ้ายอุเบดา นะครับ แยกออกมากรรมการสับมงคลซ้ายครับโอเจอหมัดขวาคืนหมัดซ้ายมาเจอแข้งขวามาโอ้ยแข้งโต้ ทีไว้ก่อนครับแล้วแหม่จะจระเข้ฟาดหางให้ลบได้ครับแข้งซ้าย รัดเอาไว้ครับ ตามด้วยเข่าซ้ายนิดนึงฮะทางด้านของเพอร์รี่อุเบดา แยกออกมาครับสัมมงคลหัวแข้งซ้ายสูงครับตามด้วยศอกครับศอกขวาศอกขวาครับ แหม่ครับแข้งซ้ายครับแล้วรัดเอาไว้ครับ ศอกขวา รัดเอาไว้ก่อนฮะดึงเวลาก่อนครับ กรรมการแยกออกมาครับ แข่งนี้ไม่โดนครับหลุดครับอุเบดา เข้าไปครับศอกขวาครับแล้วรัดเอาไว้ครับแล้วเทลงไปครับตัดกำลังคู่ต่อสู้ฮะ ช่วงเหนื่อยๆนี่ถ้าล้มลงไปนอนแล้วลุกขึ้นมานี่จะเหนื่อยกว่าเดิมนะครับ โอ้ยซ้ายสูงครับแต่ยังไม่แรงพอครับ อุเบดาเข้ามาครับ ล็อกเอาไว้ครับสักมงคลเข่าซ้ายอุเบดา กรรมการแยกครับ ลุยกันต่อครับแข้งซ้ายมาครับหลบได้ สักมงคลแข้งซ้ายครับขวามาคืนแต่ไม่โดน แขบเข้าหาครับซ้ายครับซ้ายสูงศักดิ์มงคลถีบดักไว้ก่อนครับเข้าไปศอกขวาศอกขวายัดเข้าไปครับเตะมาเกี่ยวได้แล้วแหม่ เซถลาลงไปก่อนนะครับเพอร์รี่อุเบดา เดินเข้าหาครับโอ้ยจังหวะประสานครับแล้วเทลงไปครับศักดิ์มงคล เดินเข้าหาครับซ้ายครับตามด้วยขวาครับ ศอกขวาครับศักดิ์มงคลโอ้เพอร์รี่อุเบดาครับมีอาการตั้งคุ้มเล็กน้อยถึงปานกลางครับ ต้องโดนนับครับผมจังหวะนี้ครับเอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็คนละหนึ่งนับนะครับ แต่ว่าทางด้านศักดิ์มงคลนี่ไหลหลุดอยู่นะฮะแหม่มาดูจังหวะนี้ครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นฮะหวดขวาลำตัวครับ แล้วหวดขวาสูงขึ้นก้านคอแต่ว่ายังไม่แรงพอครับแล้วจังหวะนี้ครับศอกขวายัดเข้าไปครับโอ้ยมีอาการครับแล้วตามด้วยเข่าครับโอ้โหลงไปครับเกือบจะตั้งคุ้มครับฉิวเฉียดครับ แหม่ครับ เข้าหาครับเหยียบเข้ามาครับ ซ้ายครับผางเข้าไปครับแม่ตามด้วยเข่าซ้ายครับเหมือนจะยังไม่ฟื้นครับเพอร์รี่อุเบดาเพอร์รี่อุเบดาลัดเอาอดตัวรอดไว้ก่อนฮะยกที่4ครับ เขียบเข้าหาครับ มีภาพสั่นนิดนึงฮะ ไปครับซ้ายครับ แยกออกมาครับ เดินเข้าโอ้ยหัวนี้ตามครับ กรรมการเข้ามาขวางไว้ก่อนฮะ เดินเข้าหาศักดิ์มงคลถีบขวาหน้าแล้วตามด้วยเข่าลอยด้านซ้ายครับ เพอร์รี่ต้องแหม่กอดรัดเอาไว้ก่อนนะฮะ ให้ตัวเองผ่านสถานการณ์นี้ไปก่อนครับซ้ายสูงครับแต่ไม่แรงพอครับ ไปครับจับเข่าครับแล้วศอกขวาครับแหมแผลศอกนะฮะต้องยัดศอกเข้าให้แบบนี้ครับ กรรมการแยกออกมา ว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ สายลำตัวครับแม่จะต่อยขวาแต่ไม่ถนัดไม่ออกครับ ยังไงดีครับซ้ายครับเพอร์รี่เหมือนจะร่อแร่ครับเพอร์รี่เหมือนจะพลือโชว์เหมือนจะมีอาการพลือโชว์ครับเพอร์รี่ เริ่มช้าลงนะครับเพอร์รี่ครับ อุ้ย spinning back มาครับแหมจะฟาดแขนนะครับ ล็อตเอาไว้ก่อนฮะศักดิ์มงคล แยกออกมาครับ ว่ากันใหม่ที่กลางเวทีขยับเข้าหาครับซ้ายมาซ้ายโต้ซ้ายไปครับเขาลอยครับไม่ถนัดดีครับเอารัดไปก่อนนะอ่ะแหมเหมือนจะหลับซบไหลเลยนะอูเบด้า ไม่เป็นไรครับอุ้ยจะซัดขวาเข้ามาเหมือนกันครับแล้วก็รัดเอาไว้เหมือนเดิมฮะ ได้พักหายใจครับ เก็บเข้าหาครับนี่จะจระเข้ฟาดหางฮะแต่ไม่แรงพอครับแล้วก็ไม่โดนด้วยฮะเจอแข้งซ้ายของศักดิ์มงคลไปแข้งซ้ายครับเข้าไปแล้วก็รัดเอาไว้เหมือนกันครับ พาให้ตัวรอดผ่านสถานการณ์ไปก่อนนะขวาครับทีบครับแล้วก็รัดเอาไว้ครับ ดันเข้าหาเชือกครับกรรมการต้องแยกครับ เอาฮะหนึ่งนับเท่ากันครับแต่ของทางด้านของศักดิ์มงคลนี่เขายังมีอาการที่ไหลอยู่นะครับเทลงไปค่อยๆเทครับ ดึงออกมาครับ ยืดเยื้อไปก่อนฮะ เดินเข้าหาที่กลางเวทีครับซ้ายครับอุ้ยขวาสวนกันครับ แล้วก็รัดเอาไว้ครับดันเข้าเชือกกรรมการเข้ามาแยกครับ แยกออกมา ว่ากันไปที่กลางเวที เข็บเข้าหาครับแข้งซ้ายลำตัวศักดิ์มงคลถีบขวาหน้าไว้ก่อนครับทำลายจังหวะสวยครับศักดิ์มงคลเพอร์รี่เข้ามาครับ รัดเอาไว้ครับหมุนมาครับ ยังไงดีครับเอาล็อกไว้ก่อนกรรมการต้องแยกครับ ว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับเดินเข้าหาหัวแข้งประสานกัน หมุนเข้าไปตีเขาครับ ติดเชือกแบบนี้กรรมการต้องแยก แหมกลายเป็นยกที่นัวกันไปนัวกันมานะครับอุตลุดกันเหลือเกินครับยกนี้ ดึงมาครับ ยังไงดีครับเข็บเข้าหาครับซ้ายมาขวามาหมัดโอ้ยรัวหมัดเข้าใส่ครับเข้าไปครับศอกขวาแหมแต่ไม่ถนัดดีครับ เหมือนแกทิ้งเทไปทั้งตัวเอาหมดยกครับ มาดูครับภาพช้าครับในจังหวะนี้นี่เข้าไปครับอุ้ยเข่าลอยแต่ว่าติดแขนฮะ แล้วจังหวะนี้ครับ มันติดกาดไปหมดครับ นี่ครับศอกขวาแต่มันลื่นไปนิดหนึ่ง ซ้ายครับอุ้ยเจอหมัดเหมือนกันฮะทางด้านของครูศักดิ์มงคลฮะเจอหมัดของเพอร์รี่ครับเข้าไปครับนี่ครับจะเตะแต่ว่าศอกก็แหมวืดๆไปนิดนึงครับแล้วดูคนที่มาดูที่สนามหลวงครับโอ้โหแน่นขนาดเหลือเกินฮะ ยุคนั้นครับ5 ธันวามหาราชปี 1999 ที่สนามหลวงครับ โอ้โห คนแน่นขนาดยัดเยียดกันเหลือเกินครับปลากระป๋องก็สู้ไม่ได้ผมจังหวะนี้อ่ะมายกสุดท้ายครับ เก็บเข้าครับทีบครับแข้งซ้ายไปครับหวดอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ เพอร์รี่ขอยอมแพ้ครับเพอร์รี่อุเบด้าขอยอมแพ้กรรมการนับครับ โอ้แขนหักครับ เพอร์รี่อูเบด้าแขนหักครับกรรมการต้องยุติการชกครับ โอ้โหผางเดียวครับ แหม่ภาพมันไกลครับ นี่ครับ โอ้เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับแล้วนี่โอ้โหต้องหิ้วปีกครับ คือแกทนเจ็บมาตลอดทั้ง4ยกครับ โอ้โหต้องให้พี่เลี้ยงหิ้วปีกครับมาดูจังหวะนี้ครับนี่หัวซ้ายครับโดนแขนครับผางเข้าไปครับแล้วมีอาการหรือเปล่าครับ ดูครับ เดินเข้าหาครับถีบดักไว้ก่อนฮะ แล้วผางเข้าให้ครับจังหวะนี้ดอกนี้ครับ เรียบร้อยครับแขนหักเลยครับผมโอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สุดจริงครับผม